สวัสดีครับ มาพบกันเป็นเทปที่สามนะครับ ของสวนมะนาวแป้นเหยือกแก้ว บ้านเสาสูง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ห้าแปด ครับ ก็หายหน้ากันไป หก เดือนกว่าครับ จากเทปที่สอง ถึงวันนี้มะนาวในสวนเราก็อายุครบ สิบสอง เดือนพอดีครับ ก็จะพาเดินดูพัฒนาการการเจริญเติบโตของมะนาวอายุ สิบสอง เดือน แล้วก็การบริหารจัดการภายในสวนนะครับ เอาไว้ให้สำหรับท่านที่กำลังหาข้อมูลในการจะปลูกมะนาวในวงบ่อ เก็บไว้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่สวนเราเนี่ยครับใช้พื้นที่ในการปลูกทั้งหมดประมาณ สี่ ไร่ครับ ปลูกทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า ต้น เป็นพันธุ์แป้นลำไพ สี่ร้อย สามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ แล้วก็แป้นดอกพิเศษอีก ห้าสิบ ต้น เหตุผลที่เลือกปลูกแป้นลำไพนะครับ เพราะว่ามะนาวพันธุ์นี้มีคุณสมบัติเด่นคือเปลือกบางน้ำหอมแล้วก็เม็ดน้อยครับ เป็นที่ต้องการของตลาด แต่ข้อด้อยของมะนาวพันธุ์นี้ก็มีเช่นเดียวกันครับ คือไม่ค่อยทนต่อโรคแคงเกอร์ แต่ผมก็อาศัยครับ การดูแลเอาใจใส่ของเจ้าของสวน เพื่อทำให้มะนาวสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็การทำงานตามตารางที่เรากำหนดไว้ครับ การฉีดยาป้องกัน การใส่ปุ๋ย การตัดแต่งกิ่งเข้าช่วยครับ ก็สามารถลดโรคแคงเกอร์ได้ แล้วก็ที่สวนเรานะครับ วางระยะการปลูกของมะนาวแต่ละแถวครับ อยู่ที่ สี่ เมตร ส่วนความห่างของต้นแต่ละแถวครับ ก็อยู่ที่ สามจุดห้า เมตร ก็เพื่อให้ง่ายครับ ต่อการบริหารจัดการภายในสวน แล้วก็สวนเราก็จะไม่ทึบจนเกินไป แต่สำหรับท่านไหนนะครับ ที่มีพื้นที่จำกัดก็วางตามความเหมาะสมเลยครับ ก็ให้โล่งแล้วก็บริหารจัดการง่าย อาจจะใช้การวางอยู่ที่ สามคูณสาม หรือ สามคูณสอง เมตรก็ได้ครับ ตามความสะดวก ระบบน้ำที่สวนนะครับผมใช้เป็นปั๊มขนาด สาม แรง เข้า สอง นิ้วออก สอง นิ้ว แล้วก็ลดเหลือนิ้วครึ่งครับ เป็นท่อเมนกลางสวน เข้าสายจากท่อเมนแล้วเราก็มาเข้าสายแขนงครับ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ ทนแรงดันน้ำ สี่ บาร์ จากนั้นก็เข้ามาที่สายไมโคร แล้วก็ต่อออกหัวมินิสปริงเกอร์ทุกต้นครับ เดี๋ยวจะให้ดูสายแขนงครับ นี่เป็นสาย พี อี ครับ ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็จาก พี อี ก็มาเข้าสายไมโครขนาด สี่ส่วนเจ็ด ครับ เข้าหัวมินิสปริงเกอร์ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝนครับ กรกฎาคม แต่ฝนก็ยัง ไม่ตกมาอย่างจริงจังครับ ก็แล้วก็ เดือนนี้ครับเป็นเดือนที่ผมกำลัง เตรียมความพร้อมของต้นมะนาวครับ ในการที่จะบังคับให้เขาออกนอกฤดู เพื่อเก็บผลผลิตปี ห้าเก้า ครับ เดือนมีนาเมษา ก็เดี๋ยวเรารอติดตามชมกันนะครับว่า เราจะทำผลผลิตออกมาได้จำนวนสักเท่าไหร่ครับ ส่วนการดูแลนะครับ เป็นพิเศษเลยคือช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ เป็นช่วงที่ พวกพวกแบคทีเรียครับของ โรคแคนเกอร์ครับ จะเข้าตามบาดแผล แล้วก็สังเกตเอาในสวนนะครับว่า กิ่งไหนที่มันมีรอยแผลมาจากการเกี่ยวกัน ของกิ่งครับ เหมือนลมมันพัด ก็จะสร้างรอยแผลได้ แล้วก็หนอนชอนใบเนี่ยครับ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ทำให้เกิดโรคแคนเกอร์ได้ ก็จะให้ดูครับ การเจริญเติบโตของมะนาวอายุ สิบสอง เดือนนะครับ ส่วนท่านไหนที่คิด จะปลูกมะนาวในวงบ่อนะครับ ก็ควรศึกษา หาข้อมูลให้ได้ให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็ การเลือกกิ่งพันธุ์ แล้วก็ดูในพื้นที่เราครับ ในจังหวัดเราในในภูมิภาคเราว่า นิยมพันธุ์ไหน การตลาดเป็นแบบไหนก็สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมครับ ตามความต้องการของเราเลยครับ เพราะว่าตอนที่เรา นำกิ่งพันธุ์มาปลูกเนี่ยครับ เราจะเป็นคนเลือก กิ่งพันธุ์ ว่าจะใช้มะนาวพันธุ์ไหนในการปลูกในแปลงของเรา แต่เวลาเรานำไปขายเนี่ยนะครับ คนที่เลือกเราก็คือแม่ค้าครับ ก็ตัดสินใจกันให้ดีครับ ประสบการณ์ในสวนหนึ่งปีเต็มครับ ก็พอที่จะ รู้ได้ว่าการระบาดของพวก ศัตรูพืชเนี่ยมาช่วงไหน เป็นแบบไหนยังไง ถ้าท่านไหนสนใจความรู้ในการปลูกมะนาวจากประสบการณ์จริงๆนะครับ ก็อ้างอิงมาจาก แหล่งข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตครับ จากหนังสือที่ผมเก็บสะสมไว้เป็นข้อมูล แล้วก็เอามานำปฏิบัติในสวนเรา ช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ยครับ จะเป็นช่วงที่ผมค่อนข้างจะยุ่งในสวนมากครับ เป็น เป็นการเตรียมต้นแล้วก็ เตรียมการบังคับให้เขาออกนอกฤดู ท่านไหนสะดวกสนใจจะเข้าเที่ยวชมสวนนะครับ ก็ขอให้เป็นหลังเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำสำหรับท่านผู้ ที่มาถึงสวนครับ เพราะว่าช่วงนี้ในสวนก็มีผู้ที่สนใจเข้ามาชมสวน เป็นจำนวนมากเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่เราสาธิตการผสมดินปลูก แล้วก็ ติดตามการผสมดินปลูกจากเทปหนึ่งเทปสองนะครับ ทั้งหมดนี่ทรงพุ่มก็อยู่ประมาณ สอง เมตร ความกว้างนะครับ ความสูงก็ประมาณ สอง เมตรกว่านิดๆ พยายามอย่าให้เกิน สอง เมตรครับ เพราะว่าเราใช้วงบ่อขนาด แปดสิบ เซนติเมตร สูง สี่สิบ เซนติเมตรเนี่ย ความสูงและความกว้างของมะนาวควรอยู่ที่ประมาณ สองคูณสอง เมตรครับ ครับนี่คือมะนาวต้นที่เราได้สาธิตการผสมดินปลูกไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ถึงวันนี้ก็ แปด เดือนแล้วครับ แต่ข้างล่างค่อนข้างทึบไปนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะรอทำการตัดแต่งกิ่งออกให้โปร่ง ส่วนต้นนี้ก็ปลูกพร้อมๆกันครับ ครับสำหรับเทปนี้ สวนมะนาวแป้นเหยือกแก้วขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามกันต่อเทปหน้าครับ สวัสดีครับ